สวัสดีครับพบกับผมเอ็มตองเก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นพระเหรียญสายอีสานนะครับ จะเป็นหลวงของเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หงษ์นะครับผม พรหมปัญโญนะครับผม เห็นไหมครับสวยงาม จะมีทั้งหลัง ยันและก็หลังแม่โพสพนะครับ เห็นไหมครับ แต่เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่ สามแบบนะครับเป็นหนึ่งชุดนะฮะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างฉลองอายุหลวงพ่อครบ80 ปีนะครับผมวันที่ 10 มีนาปี 2541 นะครับจำนวนการสร้างเนี่ย ไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมหนึ่งชุดจะมี3แบบคือ ข้างหน้าเป็น หลวงปู่หงษ์และเขียนว่ารุ่นแรกเหมือนกันแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็น หลังยันจตุธาตุนะครับ หลังพระแม่โพสพแล้วก็พระแม่ธรณีนะครับ ชุดหนึ่งจะมี3เหรียญนะครับผม สำหรับการจัดสร้างเหรียญเนี่ย เนื้อทองคำ จำนวนการสร้างตามจองนะครับเนื้อเงินสร้าง 1,999 เหรียญนะครับผม แล้วก็เหรียญทองแดงหลังแม่ธรณีสร้าง 250,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อทองแดงหลังพระแม่โพสพสร้าง 250,000 เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดง หลังยันจตุธาตุสร้าง 250,000 เหรียญนะครับผม รวมทั้งสิ้นสร้าง ทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดง3รุ่นนะครับประมาณล้านกว่าเหรียญนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับใครมีติดตัวเนี่ย จะเป็นเหรียญที่ ประสบการณ์สูงมากนะครับจะมีพุทธคุณสูงช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุขคุ้มภัยทุกอย่างนะครับ แล้วก็คนค้าขายเนี่ยนิยมกันมากคือค้าขายร่ำรวยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เหรียญที่ผมมีเนี่ย ผมมีอยู่สองรุ่นนะรุ่นหลังยันจตุธาตุกับรุ่นข้างหลังจะเป็น พระแม่โพสพแล้วก็หลังพระแม่ธรณีเดี๋ยวผมมาขึ้นรูปให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักเดินสนามเขาดูตรงจุดไหนจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดู เหรียญกันนะครับว่าเหรียญ รุ่นแรกของหลวงปู่หงษ์เนี่ยออกปีพ.ศ. 2541เนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับผมผมให้ดูนะครับ ข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นแรกนะครับ เห็นไหมฮะข้างหลังจะเป็นยันจตุธาตุนะครับ เห็นไหมครับ อีกเหรียญนึงก็เหมือนกันนะฮะ สังเกตคร่าวๆก่อนนะครับข้างหลังเป็นยันจตุธาตุนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นแรกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะแต่ข้างหลัง รุ่นนี้จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งคือเป็นบล็อก แม่โพสพนะฮะ ถ้าเป็นแม่ธรณีก็จะมีแม่ธรณีสาวน้ำออกจากผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะเป็นบล็อกไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู หลักๆกันก่อนนะครับ ดูคร่าวๆกันก่อนนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตหูเหรียญนะฮะหูเหรียญจะใหญ่นะครับจะเจาะใหญ่กว่าห่วงนะครับเห็นไหมฮะสังเกต จะเป็นเหมือน เจาะเหมือนหูเหรียญโบราณนะครับ มีห่วงเจาะหูแล้วก็มีกรอบมีขอบตั้งนะครับ ขอบตั้งเป็นสันนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ ดูสังเกตขอบนะครับขอบจะตั้งเป็นสันขอบตั้งแบนๆนะครับเป็นสันเลยนะฮะ ดูลักษณะหน้าตาหลวงปู่นะครับผมเห็นไหมฮะ จีวรนะครับ เห็นไหมเห็นตัวหนังสือไหมครับจะเป็นสี่เหลี่ยมมันแบนนะครับ แล้วมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเหรียญเลยนะฮะ เห็นไหมครับ กระแสเหรียญนะฮะขึ้นเต็มเลยนะครับ ยิ่งข้างๆองค์ของหลวงปู่เนี่ยข้างๆแขนเนี่ย รอบๆองค์เลยรอบๆเลยนะฮะ จะมีกระแสเหรียญวิ่งเลยฮะเส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งเลยนะครับ มาดูนะครับ ข้างหลังกันนะฮะ สังเกตข้างหลังนะครับเห็นไหมฮะเห็น รอยปิ้นไหมครับรอยปิ้นจะเป็นปิ้นเจาะปิ้นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วจะมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นรอบๆนะฮะ เห็นไหมครับ สังเกตขอบนะครับ ขอบจะแบนตั้งนะครับเห็นไหมครับเพื่อน ไม่ต้องตีกล้องก็ได้เพื่อนๆเห็นกระแสเหรียญไหมครับกระแสเหรียญจะวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับเห็นไหมฮะ วิ่งขึ้นเต็มเหรียญเลยนะครับกระจายกระแสเหรียญเส้นเป็นเส้นสายฝนนะวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับ สวยงามนะฮะเหรียญรุ่นนี้ข้างหลังก็จะเขียนว่า วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์2541นะครับ สวยงามมากสังเกตกระแสเหรียญนะฮะ สังเกตขอบนะครับ ขอบจะเป็นขอบตัดฉีกนะฮะเห็นไหมฮะตัดเสร็จแล้วก็ฉีกตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง นี่เห็นไหมครับสวยงามเหมือนกัน สังเกตกระแสเหรียญนะฮะ เห็นไหมครับกระแสเหรียญสวยงามนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญเป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันรุ่นแรกเหมือนกันแต่เป็น หลัง พระแม่โพธิ์ศพ เหรียญรุ่นนี้เป็นบล็อกพระแม่โพธิ์ศพจะเป็นบล็อก จะมีเซียนเขาแยกบล็อกแล้วนะครับตัวนี้เขาเรียกบล็อกขี้กากนะครับ เห็นไหมฮะจะมีขี้กากตรงนี้เยอะๆนะครับ ไม่ทื่อนะเป็นคมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ข้างหลังมีกระแสเหรียญวิ่งเต็มเลยฮะเป็นรูปพระแม่โพธิ์ศพนะครับผม หูเหรียญก็เจาะคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมฮะ เจาะใหญ่ปิ้นธรรมชาตินะครับ สังเกตในองค์พระแม่โพธิ์ศพตรงข้างในแขนในลาย ผ้าแถวนี้จะเป็นกระแสเหรียญเป็นเส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดกันนะครับผม จุดแรกนะครับ จุดแรกของเหรียญรุ่นแรกนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตขอบก่อนนะครับ ขอบจะเป็นขอบ แบนตั้งนะฮะเป็นแบนๆนะครับแล้วข้างในจะตั้งจะไม่มีล้มนะครับขอบจะไม่มีล้มจะเป็นแบนๆนะฮะ เห็นไหมครับ หูเหรียญตรงเนี้ยจะมีเหมือนเนื้อเกินนะฮะเห็นไหมครับจะมีเหมือนเนื้อเกินทั้งสองเหรียญเลยฮะเหมือนกันนะครับผมให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็สังเกตนะฮะ ตัวหนังสือจะแบนนะครับจะแบน แล้วมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ จะแบนแล้วมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มทั้งสองเหรียญเหมือนกันนะครับ มีข่าวดีนะฮะวันนี้ผมจะมีเหรียญเก๊มาให้เทียบให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ จุดแรกคือหูหลวงปู่นะครับสังเกตหูหลวงปู่ตรงนี้จะเป็น ติ่งหูหลวงปู่ตรงนี้นะครับ จุดแรกนะครับ จุดที่สองคือในร่องแขนตรงนี้นะฮะแล้วก็แขนหลวงปู่ตรงนี้จะมี รอยอยู่2ขีดแล้วก็ข้างๆแขนเนี่ย จะมีกระแสเหรียญจะมีเส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับ ส่วนพวกจีวรแถวนี้จะมีเส้นสายฝนเส้นขนแมววิ่งขึ้นเต็มเลยผมจะตีกล้องเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบๆองค์ของหลวงปู่นะครับจะเป็นกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ สำหรับจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้เลยคือ จะมีเนื้อเกินคมๆอยู่ตรงข้างๆนี่นะครับ นะฮะ รุ่นนี้นะครับเท้าหลวงปู่จะเป็นเหมือน รองเท้าคนญี่ปุ่นนะฮะจะเป็นแบบออกแบบสไตล์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลัง ต้องดูรอยปิ้นก่อนนะครับ แล้วก็กระแสเหรียญ จะวิ่งขึ้นเต็มขอบเลยนะฮะ ตรงนี้จะมีตรงเลข 4กับเลข 1ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ2จุดนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมมาตีกล้องให้ดูนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับผม ผมตีกล้องให้ดูนะครับ เหรียญรุ่นแรกบล็อกขี้กากนะครับ หลังพระแม่โพธิ์ศพเห็นไหมครับสังเกตไหมครับเพื่อนๆจะมีเหมือนเม็ดขี้กากคมๆอยู่นะครับ จะไม่ทื่อนะจะคมๆนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงติ่งหูหลวงปู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ บล็อกนี้ต้องสังเกตแบบนี้นะครับ สังเกต กระแสเหรียญนะฮะตรงคำว่าพรหมปัญโญข้างบนจะชนขอบหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ รุ่นนี้จะต่อโค้ดนะครับ ในโค้ดเนี่ยจะเป็น เส้นสายฝนเส้นขนแมวคมๆขึ้นตามร่องโค้ดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับผมให้ดู สังเกตจะมีเนื้อเกินนะครับอยู่ใต้มือ ที่ประสานกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับบล็อกนี้ ผมจะกล้องให้ดูนะครับ บล็อกนี้ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเห็นกระแสเหรียญอยู่ในช่อง ตามแขนตามผ้าไหมครับ จะมีเส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งขึ้นเต็มอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ในแท้เลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ คมมากนะครับ เห็นไหมฮะวิ่งขึ้นเต็มมาตรงหน้าตรงแขนตรงหัวไหล่ แล้วอีกจุดนึงคือเม็ดข้าวหรือว่าเม็ดอะไรตรงนี้ครับจะต้องคมๆแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วพื้นเหรียญเนี่ยกระแสเหรียญจะวิ่งขึ้นเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกบล็อกหนึ่งนะครับจะเป็นบล็อกยันจตุธาตุนะครับ อันดับแรกเราดูหูเหรียญก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใต้หูเหรียญจะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อีกเหรียญหนึ่งฮะเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ จะมีเหมือนเนื้อเกิน เดี๋ยวผมให้ดูของปลอมนะฮะของปลอมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับของปลอมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ของปลอมจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะคำว่าพรหมปัญโญนะครับ เห็นไหมครับจะมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มนะฮะ ตัวหนังสือจะแบนนะครับแบนและเป็นเหลี่ยมนะฮะ แล้วมี กระแสเหรียญวิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นข้อแตกต่างไหมครับ เหรียญเก๊จะอ้วนนะฮะ จะอ้วนเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถอด ออกมาจากบล็อกของแท้แบบนี้นะฮะ เขาถอดออกไปแล้วเขาถอดไม่ติดนะครับมันจะเป็นสไตล์นี้นะฮะ ของแท้จะต้องเป็นเหลี่ยมแบนอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เพื่อนๆสังเกตนะฮะใบหน้าหลวงปู่ดูหูนะครับ ติ่งหูฝั่งนี้นะฮะ เห็นไหมครับ สังเกตติ่งหูฝั่งนี้นะฮะ จะเป็นเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมครับ เหมือนกันทั้งสองเหรียญจะมีเหมือนเนื้อเกินอยู่นะครับเป็นติ่งหูหลวงปู่นะฮะ ฝั่งซ้ายนี่จะเล็กกว่าฝั่งขวานะหูนะฮะ เห็นไหมครับทั้งสองเหรียญจะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับหูข้างซ้ายจะเล็กกว่าข้างขวานะฮะจะมีติ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับของปลอมดูนะครับ ของปลอมนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆแค่หน้าหลวงปู่ก็ไม่ได้แล้วนะครับ จะไม่มีรอยเหี่ยวย่นอะไรเลยจะเป็นกลมๆทื่อๆอย่างนี้มาเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งเพื่อนๆสังเกต ตรงแขนข้างซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีร่องอยู่นะครับแล้วก็มีเส้น เอียงเหรียญนิดนึงจะมีเหมือนเส้นสายฝนเส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ใต้มือหลวงปู่จะมีเนื้อเกินนะฮะเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่หนึ่งจุดนะฮะ จะเป็นเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับ ลองให้ดูนะ เห็นไหมครับมีเส้นขนแมวเส้นสายฝนขึ้นเต็มเลย ใต้มือหลวงปู่จะมีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูของเก๊กันนะครับ ของเก๊ว่าเขาทำแบบไหนนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆของเก๊นี่จะแบบมาแบบทื่อๆเลยนะใต้มือหลวงปู่ก็จะไม่มีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมฮะ ดูตรงจีวรหรือจีวรอะไรพวกนี้จะไม่มีเส้นสายฝนเส้นขนแมวเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากเหรียญแท้นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้จะเป็นออกแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดจ่ายตังค์ที่ผมเอาไว้สังเกตเลยฮะตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่หนึ่งตรงนี้นะครับผมชี้ให้ดู ตรงนี้นะจะมีเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับคมๆเลยนะฮะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับ ซึ่งเก๊ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญเก๊นะฮะเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆจะทื่อๆเลยนะครับเห็นไหมฮะสังเกต อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตคำว่ารุ่นแรกนะฮะ รุ่นแรกนะครับ เห็นไหมครับรุ่นแรกจะมี กระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเลยนะฮะ ความคมชัดเจนนะครับ แต่เหรียญเก๊เป็นยังไงครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ มันจะ กลมๆทื่อๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเหรียญนะฮะ ข้างหลังเหรียญเดี๋ยวผมขยายให้ดูด้วยกัน เพื่อนเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ การเจาะของเจาะหูเนี่ยจะปิ้นเป็นปิ้นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเห็นการปิ้นของหูไหมฮะให้ดูทั้งสองเหรียญเลยนะครับ การปิ้นของหูนะฮะ สังเกตนะครับกระแสเหรียญนะฮะ เห็นไหมครับกระแสเหรียญรอบๆนะฮะ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับ กระแสเหรียญจะวิ่งขึ้นเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ นี่ขนาดผมไม่ตีกล้องให้ดูนะกระแสเหรียญยังขนาดนี้เลยเดี๋ยวตีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อความ สะใจ เห็นไหมครับ กระแสเหรียญจะวิ่งขึ้นเต็มองค์เหรียญเลยนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ ซึ่งเหรียญเก๊ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ ผมให้ดูเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมครับ กระแสเหรียญจะไม่มีวิ่งเลยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ระหว่าง หางเลข4กับหลังเลข1นะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกออกมาชนขอบแล้วข้างหลังเลข1จะมีเส้นแตกออกมาชนขอบเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับผมให้ดู อีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเป็นเส้นแตกสองเส้นนะครับ ข้างล่างเลข4กับหลังเลข1อันนี้คือจุดจ่ายตังค์ของผมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู ขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆขอบตัดจะเป็นตัดฉีกเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ขอบตัดจะเป็นตัดฉีกนะฮะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาพยายามทำขอบตัดฉีกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลย ผมเทียบให้ดู3เหรียญเลยนะครับ เหรียญเก๊กับเหรียญแท้นะฮะสังเกตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้เหรียญเก๊นะครับจะบางนะครับเหรียญแท้จะหนานะครับเหรียญรุ่นแรกนะฮะสังเกตนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมไปตีกล้องให้ดู เหรียญแท้จะหนาเหรียญเก๊จะบางนะครับ เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องให้เพื่อนๆดูนะฮะ เทียบกันเลยนะครับว่าเหรียญเก๊กับเหรียญแท้เป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกตหน้าองค์พระนะฮะ เห็นไหมครับ ผมจะตีกล้องดี หน้าหลวงปู่ริ้วรอยเราจะมีครบหมดนะครับซึ่งเหรียญเก๊นะครับ จะไม่มีจะทื่อๆนะฮะเห็นไหมครับ คำว่า หลวงปู่หงส์นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเลยครับพรหมปัญโญนะครับ รุ่นแรกนะฮะจะเป็นตัวแบนๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ดูของเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมฮะจะอ้วนๆนะฮะมีต่อโค้ดด้วยนะครับเลอะเทอะไปใหญ่เลย เห็นไหมครับพรหมปัญโญ อ้วนๆเหรียญรุ่นแรกนี่คือ แค่ คำว่ารุ่นแรกนี่ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะเพื่อนๆผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันต่างกันลิบลับเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเพราะว่าหลวงปู่หงส์ ของแท้นี่จะแบบ แบนจะคมนะฮะของเก๊นี่จะอ้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ผมมีเหรียญเก๊มาเทียบนี่คือโอเคมากเลยนะฮะ เพื่อนๆต้องจดจำอย่างที่ตำหนิอย่างที่ผมบอกนะครับ คือ จำ ตำหนิตามจุดที่ผมบอกข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ขอบแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือ จะต้องเป็นแบนเหลี่ยมแบบนี้นะไม่ใช่กลมๆแบบของเก๊อย่างนี้นะครับผม ครับสำหรับผมเอ็มตอง9นะครับ ผิดถูกประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนปิดไลฟ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ